แล้วเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมจะออกเดินทางแล้วค่ะ สงสัยว่าอันที่หญิงทำเนี่ยคงจะอร่อยน่าดูเลยแหละ ไม่ใช่เราขับคนละ
<laughs>
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ying Cooper อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้หญิงก็อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ แต่ตอนนี้หญิงมาอยู่ที่เชียงรายแล้วล่ะค่ะ ช่างภาพก็ชวนมาเที่ยวบ้าน วิถีชีวิตช่างภาพของเราที่จังหวัดเชียงรายกันนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็มีอาหารรอไว้เลยนะคะ ซึ่งแม่ของช่างภาพเราก็ได้เตรียมอาหารไว้ให้ จะมีอะไรนะลูกน้องที
อันนี้
เขาเรียกอะไรครับ
ลาบหมูคั่วใช่ไหมคะ
ลาบหมูคั่ว
ค่ะ แล้วก็อันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไรอ่ะ ไข่มดส้มหรือเปล่าคะ
แกงแกง ใช่แกงไข่มดส้มนะคะ
มีปลานิลย่าง
ใช่กับน้ำพริกผักนะที่ขาดไม่ได้เลย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าว
ค่ะอ้อลืมแนะนำไปว่าวันนี้นะคะเรามีน้องตัวน้อยๆมาเป็นไกด์ให้เรานะคะ
ไกด์ ใช่
ก็คือเป็นลูกชายของช่างภาพเรานี่เองนะคะ
ชื่อ
ธีรพัฒน์แก้วสุข
อ่า
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ธีรพัฒน์
โอเคครับมาลุยกันเลยครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนะ ไปดูนะคะว่ากิจกรรมของเราในวันนี้มีอะไรค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะพร้าวกันนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมจะออกเดินทางแล้วค่ะ ไป มาถึงกันแล้วนะคะ ไปค่ะตามไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะไป ไปไหนพาพี่หญิงไปลุยหน่อยซิเราจะไปทางไหนครับ ดูซิเราจะลงกันยังไงเนี่ย <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปลงตรงนู้นไหมลูก เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้เยอะขนาดไหนป่ะ คืออะไรคะเนี่ย
บ้านเราเรียกว่าหิ
ปลาหินเหรอคะเอาไว้จับปลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราไปดูกันนะคะว่าเราจะได้ปลากันกี่ตัวนะคะ <laughs> ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าจะได้ปลาไหมคะเนี่ย
เรามาลุ้นกันดีกว่า พี่หญิงได้ไหมคะ ยกขึ้นมา โอ้ยได้เต็มเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตที่หนองน้ำนะคะใช้ชีวิตแบบที่ไม่เคยใช้มาก่อนดูนะคะเดี๋ยวยังไงตามไปดูว่าเขาทำอะไรกันยังไงบ้างนะคะ เราก็มาถึงจุดพักแล้วนะคะขอพักก่อนละกันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มาทางออฟโรดค่ะ เหนื่อยค่ะ หลังจากเรียนมาแล้วนะคะเดี๋ยวก็มาดูของจริงนะคะว่าหญิงจะทอดแหได้ปลากี่ตัวนะคะลองดูกันนะคะ หนึ่ง
ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป
ว่าแล้วเราก็ทำไม่ได้นะคะเดี๋ยวดูกันนะคะได้ปลาหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ หนักอึ้ง
โอ้ได้ป่าแต่เฮ้ย
ไหนปลาอะไร
นี่ไง
ไหน
ได้ป่า อยู่เฉยๆนี่ไง นี่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาแว่น
มากเลยพี่เอกตอนไปปลาว่า
ไหนอ่ะ
ก็นี่ไง
ค่ะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะ หลังจากลงงมปลาเสร็จแล้วทำกับข้าวทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาบปลาหรือว่ากุ้งเต้นนะคะ แต่หญิงไม่ช่วยทำอะไรเลยนะคะ ช่วยนั่งเป็นกำลังใจค่ะ <laughs> ทำอาหารกันเสร็จก็นั่งล้อมวงนะคะ ทานข้าวค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ อาหารแบบบ้านๆนะคะ ง่ายๆหมูปิ้งค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จมีทั้งผลไม้นะคะ แล้วก็มีทั้งของหวานที่หญิงทานนะ หวานจริงๆค่ะตรงนี้ แล้วน้ำมันเยอะมากอ่ะ
มันเป็นหวานแบบธรรมชาติเลยกินได้
แล้วน้ำผึ้งเยอะมากอ่ะ
ยังไม่ทานแต่ปรุงรสเลย
ก็จะทำน้ำผึ้งผสมมะนาวไงคะ สูตรคุณหญิงค่ะ นี่ต้องรีบแบบนี้นะคะ พอแล้ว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  นี่แล้วก็บีบมะนาว นี่เห็นไหมบีบ อร่อย สุดยอดเลยค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จนะคะ เราก็จะลงเล่นน้ำกันต่อนะคะ ที่แม่น้ำอิงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำนะคะไปค่ะไปด้วยกั
มาดับคลายร้อนสักหน่อย
น เพราะว่าร้อนมากเลยใช่ไหมคะ
ร้อนร้อนมาก
ไปลงก่อนเลย นี่ก็เป็นมื้อเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นยำจิ้นไก่นะคะ เนื้อไก่เลยนะคะเนี่ย นี่เลยค่ะ แกงอ่อมหมูนะคะ แบบเขาบอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ เพราะว่าหญิง request ไปบอกว่าแม่เอาแซ่บๆนะคะ ปีกไก่ตุ๋นโค้กนะคะ ใช้น้ำโค้กเราเนี่ยค่ะ ตุ๋นจนเปื่อยนะคะ รสชาติสุดยอดเลยค่ะ แซ่บมากอ่ะ ถูกใจอ่ะ มีหวังคืนนี้หมดแน่เลยอันเนี้ยชอบ ไม่เคยทานที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลยนะคะ ไม่ได้อวยกันนะคะอันนี้เรื่องจริงของจริงค่ะ อันนี้แซ่บนะเพราะว่าอันนี้
ยำเมือง
request บอกแม่บอกว่าหญิงชอบเผ็ดเอาเผ็ดๆเพราะว่าอยากทานเผ็ดไงน้ำพริกเขาตำเองด้วยนะคะอันนี้คือแม่ตำเองเลยค่ะ พี่วันนี้จะทำอะไรให้หญิงทานคะ
จะทำขนมจีนน้ำยา
อ๋อ
นี่มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
อันนี้เป็นปลาที่เราจับได้เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นปลาช่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะมาทำน้ำยาปลาช่อนกันใช่ไหมคะพี่ จะทำทานกันเองหรือว่าเราจะไปถวายพระคะ
ขนมจีน ทำทานกันเองช่วยกันแกะเอาแต่เนื้อนะ
ค่ะ
เนื้อปลาเนี่ยต้องไปทำน้ำยาแกะแต่เนื้อ
หนังก็ไม่เอาใช่ไหมคะ
ใช่เอาแต่เนื้อมันเนี่ย
แล้วไข่เอาไหมคะ
ไข่เอา
ไข่ก็ไปใส่ในน้ำยาเนี่ยนะคะ หญิงก็ช่วยพี่เขาทำ ช่วยทำ ช่วยกิน
น้ำยาปลาสมุนไพร
ทานอาหารเสร็จมานั่งขูดมะพร้าวนะคะ เพื่อที่จะทำขนมเทียนไส้มะพร้าวสำหรับที่จะไปวัดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะคะ อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองนี่เองค่ะทำขนมเมืองเมืองค่ะ ไปถวายพระเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ เป็นไงคะฝีมือการขูดมะพร้าวของหญิง ก็เป็นแม่ของช่างภาพของหญิงนะคะ ก็จะมาสอนหญิงทำแป้ง เพื่อที่จะทำขนมเทียนนะคะ ก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าใช่ไหมคะ ใช้อะไรอีก
เจ้า
แป้งข้าว
คะ
ข้าวเหนียวผสมกัน
เหนียว
แป้งข้าวเหนียวผสมกันแล้วใส่น้ำตาลนะคะ
ผสมกัน
แล้วใส่น้ำนิดนึงนะคะ อัตราส่วนล่ะคะประมาณ
กะเอา
เป็นอัตราส่วนที่กะเอาเองนะคะ ด้วยความชำนาญฝีมือล้วนๆเลยไม่ต้องตวงเลยนะคะ ค่ะมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทำไส้ขนมเทียน ขนมเทียนหรืออีกอย่างหนึ่งภาษาเหนือเรียกว่าขนมจอกนะคะ ที่จะนำไป วัดพรุ่งนี้ค่ะ เป็นขนมทางเหนือที่เขานิยมทำกัน อันนี้ก็เราก็ใส่น้ำตาลไปกับมะพร้าว น้ำตาลครึ่งโล มะพร้าวเท่าไหร่คะแม่ สูตรตามใจฉัน แต่รับรองว่าออกมาอร่อยแน่ค่ะ เพราะอาศัยความชำนาญในการทำนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะแห้ง ตอนนี้ใกล้จะได้แล้วนะคะ ออกเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ รอเหลืองอีกสักพักหนึ่งก็จะเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำห่อกันด้วยแป้งนะคะ หลังจากที่เรากวนมะพร้าวเสร็จแน่เห็นไหมเรามีคนช่วยคั่วมะพร้าวเสร็จแล้วปั้นแป้งนี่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 ทำให้เป็นลูกกลมๆอย่างนี้ก็บี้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 นี
เสร็จแล้วครับใส่ไส้เสร็จแล้วครับ
่ โอ้โหเก่งมากเลยแน่เป็นไง นี่เลยโอเคเลยครับใส่ไส้เลยนี่ทีมงาน Ying Cooper ต้องช่วยกันทำงานแล้วก็ต้องทำให้เป็นทุกอย่างด้วยใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็พับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นี่อย่างนี้นี่เห็นไหม แล้วเราเอา ใส่ลงไปนี่ใส่ลงไปก็พับแบบนี้ทำเป็นขนมสามเหลี่ยมหรือขนมจอกนี่เอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะสงสัยว่าอันที่หญิงทำเนี่ยคงจะอร่อยน่าดูเลยแหละ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ครบทุกรส หวานเค็ม ยกเว้นเปรี้ยวเดี๋ยวจะพาไปขับรถเฟอร์รารี่นะคะเปิดประทุนค่ะพอดีว่าได้เฟอร์รารี่ใหม่มานะคะ ก็เดี๋ยวพาไปขับรถเที่ยวค่ะไปค่ะ ไปค่ะลุย นี่ก็เป็นทุ่งนาของช่างภาพเราแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน เราก็มาเก็บมะปิ่งกันเพื่อจะไปทำน้ำปลาพริกใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ตะเกียบไปให้เขาแล้วนะ
โอเค
ที่เก็บได้
แล้วก็มีมะม่วงมีมะไฟเดินไปเลยครับครับแล้วก็นี่มีมะม่วงด้วยเยอะแยะเลยมะม่วงอะไรครับเนี่ยพี่บาส
ไม่รู้อะมะม่วงเปรี้ยวมั้ง
มะม่วง
เดี๋ยวเราเอาแอบเอามะม่วงไปกินก่อน
อืม
ตอนนี้เรากำลังขาย
ไม่ใช่เราขับเฟอร์รารี่เปิดประทุนใช่ไหม โสมเกาหลี ตอนมานี่มันเป็นสดหรือมันเป็นแห้งมาคะ เป็นโสมสดเหรอคะ นึกว่าโสมตากแห้งแล้วเอามาดองค่ะ ชิมแล้วค่ะโอ้โห
จริงๆอะไร
มันร้อนจังเลยอะค่ะ อ่ะพี่ชมค่ะโชคดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวย
เอาชุดปีใหม่ ครับโอเค พอแต่งงานปุ๊บ
ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมอาหารกันนะคะว่าอาหารในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะรสชาติ
ก็แค่นี้เนื้อคู่แค่อยู่ตรงใกล้ๆแค่นี้เอง เนาะไม่รู้เป็นไรน่าจะเป็นเนื้อคู่เพราะว่าเราไปตั้งไกลแต่
อือหือ
ไม่ได้ น่าจะได้คนไกลๆเลยที่อื่นแล้วนะ
แซ่บค่ะ แซ่บหลาย
ไม่ได้
เดี๋ยวยังไงขออนุญาตทานก่อนนะคะ แล้วไว้กลับมาพบกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ในส่วนช่วงเช้าของพิธีสงกรานต์จะเป็นพิธีใส่บาตรใส่บาตรอะไรนะคะน้องนุ้ย
ใส่บาตรพระเจ้านะคะ แล้วเราก็จะมาทำบุญกันที่วัดนะคะ เมื่อเช้า
ค่ะ แล้วก็จะมีก่อเจดีย์ทรายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในส่วนของช่วงบ่ายเราจะเป็นพิธีสรงน้ำพระนะคะ พิธีสรงน้ำพระเขาเชื่อกันว่ายังไงคะ
ก็คือเชื่อกันว่าจริงๆแล้วเป็นพิธีที่สืบทอดกันมาแบบยาวนานนะคะตั้งแต่พุทธกาลแล้ว ก็คือจะมีความให้แบบร่มเย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยค่ะ เป็นประเพณีเก่าแก่
ค่ะ
ชำระล้างแบบสิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยช่วงสงกรานต์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มารับปีใหม่กันนะคะ
ใช่มารับพรในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
ค่ะ งานเสร็จนะคะ พิธีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วพบกับหญิงใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ ไปดูกันนะคะว่าหญิงจะไปที่ไหนต่อนะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ